Hello สวัสดีครับ Hello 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 my friend Hello my friend อ่าโอเค อ่า let's go let's go come on นะครับ เราจะมาดูทรัพยากร ว่า เลเวล อ่า เลเวลหนึ่งอ่ะ เนี่ย มีทหารเท่าไหร่นะ <laughs> นี่คือเลเวลหนึ่งนะครับ เลเวลหนึ่ง เอ่อ ฮีโร่เลเวลสาม สองตัวนะครับ ป้องกัน ต่อไปก็ ไอ้นี่มันมี cooldown นะอ่า เราก็จะสอนไป มันจะได้คลิปยาวๆนะ เพราะว่าอันนี้มันใช้เวลาหน่อยฮะ เวลาสอนเนี่ย มันจะค่อนข้างจะใช้เวลา ทีนี้เราก็ไปค้นหาเลเวลสองเลยนะ อ่า เราดูเลเวลสองกันเลยนะครับ ลุ้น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 อันนี้เลเวลสองครับ เป็นทหารธนูระดับ B แล้วก็ C นะครับ B แล้วก็ C แล้วก็ติด skill เพิ่มการโจมตีของฮีโร่เพิ่มขึ้น สิบห้า แต้มเป็นเวลาสอง turn นะครับ อันนี้เป็นทักษะระดับ C นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันติดได้ไหมนะ มัน มันติดไม่ได้นะครับ เขาไม่ให้เราติดนะครับ เขาติดให้แค่บอท ทักษะระดับ C นะครับ ติดได้แค่บอทนะ เรามันติดไม่ได้นะครับ เราติดได้แค่ B A แล้วก็ S เราติดระดับ C ไม่ได้ ไม่รู้ทำไมนะ แต่มันมีฮีโร่ C มางง พี่มีฮีโร่ C มานะ แต่ว่าติด skill C ไม่ได้นะ หรืออาจจะติดได้อยู่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ทีนี้เราก็ ไปค้นหาเลเวลสาม เลเวลสามนะ เลเวลสามนี่ ฮีโร่จะอยู่ที่ระดับแปดสามสามตัวนะครับ แล้วก็มีทักษะ C สอง เปิดสองช่อง มีทักษะ D ด้วยไม่รู้เอามาทำไมนะ ทักษะ D ไม่มีนะครับ ไม่รู้เขาติดมาทำไมนะ เออ ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็คือ เลเวลสาม เอาเราไปเลเวลสี่กันเลย นี่ แปดวิ เรามาเรียนรู้กันไปพร้อมกันนะ อ่า นี่เลเวลสี่นะครับ <coughs> ฮีโร่เลเวลสิบห้า นะ มีเป็นฮีโร่ระดับ B ทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้เป็นระดับ ไอฮีโร่ระดับ C นะ ตอนนี้เป็นฮีโร่ระดับ B ทั้งหมด แล้วก็เลเวลสิบห้า แต่ว่าต่างกันที่ว่าคนละชนเผ่านะ อ่า เหนือใต้ออกตกเลยนะ แล้วก็มี skill ทักษะต่อสู้เป็น B ทั้งหมด อ่า เป็น B ทั้งหมดนะครับ อ่า เริ่มโหดขึ้นนะ เริ่มตึง อ่า เวลาผมแนะนำนะครับ เราควร เราควรยึดเลเวลสี่นะครับ ช่วงเริ่มต้น มันจะได้พัฒนาเร็วนะครับ เอา เราไปดูเลเวลห้ากันเลยนะ อันนี้คือเลเวลห้านะครับ เลเวลห้า ฮีโร่จะเพิ่มขึ้นมาเลเวลยี่สิบ อ่า เลเวลยี่สิบ แล้วก็มีฮีโร่ม่วงหนึ่งตัว มีฮีโร่ฟ้าสองตัว แต่ว่าคนละชนเผ่านะครับ ไม่มี skill ชนเผ่า แล้วก็เป็นทักษะ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทหารม้า A เชี่ยวชาญทหารม้า B B นะครับ แบบนี้มันเป็นทีมที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ อ่า ทีมที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ว่าเขาจัดฮีโร่ถูกแล้วนะครับ ม้ากับม้ากับม้านะ เธอทั้งสามฮีโร่เป็นผู้เชี่ยวชาญม้านะครับ แต่อีกสองคนเก่งอยู่ระดับ แปดสิบห้า นะ แต่หัวหน้าระดับหัวหน้านี่ก็คือระดับ ระดับหนึ่งร้อยนะ ไอทักษะที่เขาเชี่ยวชาญนะ แล้วก็เขาติด skill ติด skill A มาสองช่อง แล้วก็ B สี่ช่อง สำหรับทรัพยากรเลเวลห้านะครับ เราไปเสียเวลาครับ เราไปดูเลเวลหกเลย อ๋อ นี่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 หกอยู่นี่ นี่ อันนี้คือทรัพยากรเลเวลหกนะครับ อ่า เมื่อกี้เลเวลยี่ เอ่อ เมื่อกี้ฮีโร่เลเวลยี่สิบนะ แต่กระโดดมาสิบเลเวลเลยนะครับ มาที่ เลเวลสามสิบ แต่ว่าฮีโร่ก็ยังเป็นสีม่วงหนึ่งตัว สีฟ้าสองตัว แต่ว่าฮีโร่ เราต้องสังเกตดีๆว่าฮีโร่หัวหน้าเนี่ย เพิ่ม skill รักษาขึ้นมานะ เพราะว่า เมื่อกี้นี่ มีแค่สองช่อง แต่ว่า เลเวล หกเนี่ย เพิ่ม skill รักษา พูดง่ายว่าทีมนี้สามารถรักษาตนเองได้นะฮะ ฟื้นฟูกองทัพได้ สู้ไปรักษาไป สู้ไปรักษาไป ทีมที่รักษานี่จะเป็นทีมที่สู้ด้วยยากมากนะครับ เราจะสูญเสียเยอะมากถ้าเราไปต่อสู้ ดังนั้นเราต้องเตรียมกำลังให้แข็งแกร่งนะครับ เวลาจะบุกยึด เราต้องใช้เลเวล สามสิบห้านะครับ อ่า เราต้องใช้เลเวลสามสิบห้า สูงกว่าห้าเลเวล อ่า แต่ทักษะ ทักษะยังไม่สมบูรณ์นะ ผู้ระดับเชี่ยวชาญยังไม่สมบูรณ์นะ แล้วก็ไม่มี ไม่มี ไม่มีชนเผ่า อ่า มี ไม่มี ไม่มี skill ชนเผ่า โอเค เราไปดู เลเวลเจ็ด อ้าว เลเวลเจ็ดสำรวจไปแล้ว เลเวลเจ็ด ฮีโร่เป็นเลเวลสามสิบห้านะครับ แต่มีฮีโร่ม่วงสองตัว ฮีโร่ฟ้าหนึ่งตัว แล้วก็เป็นทักษะม้าชำนาญ A A B ฮะ แล้วก็เปิด skill สามช่องสองตัวนะครับ เป็นทักษะ A สองช่องนะครับ อ่า A สองตัวละครนะครับ ทักษะ A สาม skill แล้วก็มี B สอง นะ เวลาจะยึด เราควรต้องใช้เลเวล สี่สิบ นะครับ เพื่อไม่ ไม่ให้เกิดการสูญเสียมากเกินไปนะ เราควรใช้เลเวล สี่สิบ อ่า แต่ว่า สามสิบห้า ก็ยึดได้นะ ถ้า ถ้าเป็นฮีโร่ที่เราติด skill A นะครับ โอเค แปดอยู่ไหนวะ แปดอยู่นี่นะครับ แปดฮีโร่เป็น skill ฮีโร่เป็น ม่วงทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เลเวลสี่สิบ แล้วก็ skill A แล้วก็ทักษะเห็นไหม นี่เป็นฮีโร่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะ ถ้าเราจัดได้แบบนี้เราก็ชนะได้สบาย นี่คือสมบูรณ์แบบที่สุด เห็นไหม เชี่ยวชาญในทหารราบ A A A แล้วก็ติดทักษะ A ทั้งหมดนะครับ นี่คือสุดยอดเลยนะ แบบทีมนี้ ทีมนี้ค่อนข้างสมดุลนะ สมดุล สมดุล โอเค เราควรมีเลเวลสี่สิบห้านะ ถ้าจะไปยึดเลเวลแปด เอ่อ ถ้าไปเลเวลเก้าเราต้องเข้าไปที่แดนแดนนี้ อ่า กรุงเยรูซาเล็มอะไรเนี่ย อ่า เฮ้ย นี่ไงเจอเลเวลสิบ เลเวลเก้าไว้ โอ้โห เลเวลเก้ามีฮีโร่สีทองเพิ่มขึ้นมานะครับ เลเวลเก้ามีฮีโร่สีทองเพิ่มขึ้นมาทักษะ S สักทักษะ S สามช่องนะครับ และเป็นผู้ชำนาญการสูงสุดนะครับ แล้วก็มีม่วงสองตัว bomber โจมตีแรงมากนะครับ แล้วก็โอ้โห เป็นทีมที่ ค่อนข้างแกร่งเลยนะครับ เหนียวนึบ มีทักษะ combo มีทักษะสู้ตายแล้วก็ทักษะมั่นคงแน่วแน่นะ skill ค่อนข้างสมดุลสุดๆนะ อ่า สุดยอด เราต้องใช้เลเวลห้าสิบนะครับ ในการยึดเลเวลสี่สิบห้า หรือทรัพยากรเลเวลเก้าเนี่ย เราต้องใช้ทีมเลเวลห้าสิบ ทักษะ A ทั้งหมด หรือ S ทั้งหมด โอเค แล้วก็ เอา แล้วสิบอยู่ไหนอะ เราหาสิบก่อนนะครับ สิบ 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 เฮ้ย อันนี้สิบเหรอ เก้า สิบอะไร โอ้ยเวนอ่ะ เอาไม่ใช่นะครับ เราผมหาสิบให้อยู่ ทำไมไม่มีสิบอ่ะ แต่สิบค่อนข้างหายากนะ ยังเป็นเก้าอยู่นะครับ เดี๋ยว เราเปลี่ยนแบบย้ายไปที่ เอ่อ เอานี่ ไปที่เมืองระดับสูงสุดนะ เผื่อมันมีนะ ทำให้เราค้นหา เราอยากรู้ไง ว่าระดับสิบจะ แค่ไหน อันนี้ใหญ่มาก แต่เป็นเก้านะ แล้วสิบอยู่ไหนนะ หรือว่าเขาไม่ให้มีสิบหรอ ภูเขาไฟนี่แปลกนะ แต่ก่อนมันมีอยู่นะ มันน่าจะมีอยู่ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว <laughs> เจอแล้ว ระดับสิบ โอ้โห <laughs> ระดับ เอส สองทีมนะครับ ระดับฮีโร่ป้องกันระดับห้าสิบ โหดไหมครับทุกคนโหดไหม เราต้องวิจัยทหารให้เต็มนะครับ แล้วก็ฮีโร่ต้องห้าสิบ แล้วก็ติดทักษะ เอส ทั้งหมด แล้วก็ เอ ทั้งหมดนะครับ ต้อง เอส ต้องเป็น เอส ทั้งหมดอะถึงจะได้นะครับ แล้วก็ ต้องวิจัยทหารให้เต็ม เราก็จะยึดทรัพยากรเลเวลสิบได้ อ่ะ วันนี้คลิปยาวแล้ว โอเคนะ อันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะ อ่า มันมาอยู่แถวเนี้ย มันใหญ่มาก มันใหญ่มาก ขอบอก นี่ โดดเด่นไม่เหมือนใคร อ่า โอเค นี่ อ่า เก้านะ โอเค นี่น่าจะเป็นโรงหินอะไรไม่รู้ เออ นี่ เป็นยังไงอะ ลืมบอกว่าทหารป้องกัน ก็มีนะ แต่เรา ดูคร่าวๆไปก่อน ทหารมันไม่สำคัญเท่าฮีโร่หรอกนะ อ่า โอเค บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ กู๊ดไนท์